สวัสดีครับ โอ้โหพี่ขาวถิรชัย
สวัสดีครับผม ครับ
เนาะไฟต์นี้เจ็บพอสมควรเลย
ใช่ครับ
ใต้ตาข้างขวาแล้วก็มีแผลแตก
ใช่ครับใช่ครับ
หางคิ้วด้านซ้ายแตกแต่ยกไหนครับ
น่าจะประมาณยกยกแปดครับ
ยกแปด
ใช่ครับ
เป็นไงบ้างเกมการชกวันนี้มันยากง่ายกว่าไฟต์ที่แล้วยังไงบ้างครับ
ก็ไฟต์นี้เราก็ซ้อมถึงกับไฟต์ที่แล้วนะครับ ก็มีคู่ลงนวมเยอะก็มีพวกเพชรใหม่ แล้วก็
อืม
สิงห์ขสิงห์ขาวแล้วก็แสงแสงแสงอาทิตย์
ตัวใหญ่ทั้งนั้นเลย
แสงอาทิตย์ก็ไปช่วยลงนวมแล้วก็
อืม
เนี่ยวันนี้ทั้งชุดเลยมวยมวยใหญ่วันนี้ก็ไปช่วยผมลงนวมไฟต์นี้ครับ
ที่ที่ขึ้นเวทีแข่งขันวันนี้ก็
ใช่ครับแล้วก็
ถือว่าเวทใหญ่ๆทั้งนั้นเลย
ใช่ครับ
จังหวะยกเก้าเกิดอะไรขึ้นครับพี่
ยกเก้าครับ
ครับ
ยกเก้าก็คือเราเราเดินเนี่ยครับ เดินเดินไปเงี้ยไปไปบวกแล้วทีนี้เราไปเผลอไงแล้วโดนเขาสวนมาครับใช่ครับ
อืม อืมโดนจังหวะไหนฮุกซ้ายใช่ไหม
น่าจะฮุกซ้ายครับ
จังหวะนั้นนี่แฟนๆที่ชาวไทยที่เชียร์อยู่นี่หัวใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ
จังหวะโดนฮุกซ้ายเข้าไปถึงกับขาสั่นขาปัดเลย
ใช่ใช่ครับ
แต่ว่าคุมเกมคุมสถานการณ์มาได้
ใช่ครับ
ก่อนที่จะโดนหมัดนั้นในเกมเรามั่นใจมากน้อยแค่ไหนครับ
ผมว่าก็มั่นใจประมาณเก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ
อืม
ก็นี้เพราะว่าเรามาพลาดยกเก้ายกเดียวครับที่เหลือเราก็คุมเกมได้หมดครับ
อืม อาวุธของซัมมานี่วันนี้คู่ชกเราความกดดันกับไฟต์ที่แล้วอาวุธไหนครับที่ที่มีความกดดันมากกว่าไฟต์ที่แล้วครับ
ไฟไฟแรกผมว่าเขามาดีกว่านะครับไฟที่แรกแล้วก็ไฟนี้ผมว่าผมซ้อมดีดีกว่าไฟแรกนะครับ
อืม
เพราะว่ามีมีคู่ลงนวมเยอะครับ
เป็น เป็นเป็นการเป็นการฟิตซ้อมไหมไฟต์นี้เราซ้อมดีทำให้รู้สึกว่าคู่ชกเรามาไม่ค่อยดีกับไฟต์ที่แล้วที่เราร่างกายไม่ค่อยเต็มร้อยแต่ว่ารู้สึกว่าเหมือนคู่ชกเรามาดี
ก็เหมือนกับไฟไฟก่อนก็คือแบบเราเพิ่งทำเวทมาร้อยห้าสี่เพราะว่าเราหยุดไปไปนานมากครับ
อืม
แล้วก็เพิ่งกลับมาร้อยห้าสี่ตอนตอนชิงกับเขาไฟไฟแรกนะครับ ไฟที่สองมันก็เลยปรับได้ทีนี้มันก็อยู่อยู่อยู่ตัวครับก็เลย
อืม อืมก็ไม่มีปัญหาอะไร
มาแก้มันก็ก็โอโอเคครับ
แต่ว่าคู่ชกเราก็เหมือนเขาเหมือนกับเหมือนจะมาล้างแค้นเราเลยนะ
ใช่ครับ ไฟนี้เขาจะมาเอาชนะเราครับ
อืมเขาพยายามกัดฟันยืนบวกยืนแลกเพื่อที่จะเอาเข็มขัดจากเราไปเลย
ใช่ครับใช่ครับผม ใช่ครับผม
จนมาถึงยกเก้าที่เขาฮุกซ้ายนี่เขาก็เหมือนจะมั่นใจเลยนะ
ใช่ครับ
แต่เราเองก็ด้วยความที่มีการเตรียมตัวฟิตซ้อมที่ดี
ใช่ครับ
ก็ทำให้ประคองเกมคุมสติกลับมาได้
ใช่ครับ ครับผม
แล้วเอาชนะไปเป้าหมายของเราในภาคนี้เป็นไงบ้างครับถิรชัย
ก็แล้วแต่โปรโมเตอร์คุณเชแมนิวัฒน์เหล่าสุวรรณวัฒน์แล้วก็โปรโมเตอร์เฮียเอียงครับนายทวีสินเราเหล่าสุวรรณวัฒน์นะครับที่คอยสนับสนุนผมครับ
ครับ
แล้วก็แล้วแต่ทั้งสองคนครับเขาจะผลักดันเราก็สู้ไปกับเขา
อืม น้ำหนักพิกัดไหนครับที่ที่ที่เราวางเป้าหมายว่าจะกลับไปยิ่งใหญ่อีกครั้งครับ
ก็น่าจะเป็นรุ่นนี้ครับร้อยห้าสี่ปอนด์ครับผม
อืมบางคนก็บอกว่าเราทำเยอะทำไหวเหรอนู่นนี่นั่นเรายืนยันชัดๆหน่อยได้ไหมครับ
ก็ทำทำได้อยู่แล้วครับ เพราะว่าไอ้ที่ผม ที่ผม เพราะว่าผมหยุดไปนานเพราะว่าติดโควิดเนี่ยเพราะว่ามันไม่ค่อยได้เคลื่อนไหวครับ
อืม อืมทำให้ร่างกายมันพองขึ้นไป
แต่ถ้าใช่ร่างกายมันก็ยังไม่อยู่ยังไม่ยังไม่อยู่ตัวครับ
แต่ถ้าเกิดได้เคลื่อนไหวได้ทำหนักทุกเดือนต่อเนื่อง
ได้เคลื่อนไหวตลอดมันก็ใช่ครับ ก็อยู่ในพิกัดร้อยห้าสี่เนี่ยครับ
วันนี้ถือว่าทำผลงานก็ถือว่าเป็นที่น่าพอใจของแฟนๆชาวไทยเลย
ใช่ครับ ครับผมครับ
ถิรชัยฝากถึงแฟนๆที่รอติดตามเชียร์เห็นเราในไฟท์ในภาคต่อไปในแชมป์โลกสถาบันหลักได้ไหม
ก็ผมก็จะสู้สู้ไปอีกสักครั้งหนึ่งครับ ขอโอกาสโปรโมเตอร์ทั้งสองคนนะครับ จะให้โอกาสผมอีกสักครั้งหนึ่งชิงได้ไม่ได้ หรือว่ายังไงก็ขออีกสักครั้งหนึ่งครับ แล้วก็ขอบคุณแฟนมวย
ก็
แล้วก็แฟนคลับครับ แล้วก็ผู้สื่อข่าวพวกผู้สื่อข่าวทุกทุกท่านครับ ที่คอยเสนอข่าวเสนออะไรให้ผมตลอดตลอดมานะครับผม
ครับก็ขอให้สมดังที่ใจหวังไว้ครับผมวันนี้ก็ยินดีกับชัยชนะด้วยครับผม
ครับผม ครับผม
ครับผมมากครับ
ครับผมครับ